วันนี้นะคะก็จะมาสอนนะคะการต่อใบขับขี่ออนไลน์ รูปแบบใหม่นะคะ ที่เราสามารถทำได้ง่ายๆกับมือถือของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะค่ะสำหรับลำดับแรกนะคะ ก็เข้าไปที่ Google ของเรานะคะ แล้วก็ใส่ลิงก์นะคะ เดี๋ยวลิงก์นี้จะแขวนไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที นะคะ อีเลิร์นนิง ดอท คอม นั่นเองค่ะ เมื่อเข้าสู่เว็บแล้วนะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบหน้าต่างแบบนี้นะคะ เป็นหน้าต่างนะคะของกรมการขนส่งทางบกระบบการอบรมนะคะ ต่อใบขับขี่รถนะคะ ก็จะมีหน้าต่างอยู่สองส่วนนะคะ คือการเข้าสู่ระบบกับการลงทะเบียนนะคะ ปุ่มสองปุ่มนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ยังไม่เคยนะคะ เข้ามาสู่ระบบเนี่ยเราก็กดลงทะเบียนนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่เคยเข้าสู่ระบบแล้วก็กดเข้าสู่ระบบปกติได้เลยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าสู่ระบบนะคะ ก็กดลงทะเบียนนะคะ ก็จะมาเจอหน้าต่างนี้ซึ่งจะให้กรอกนะคะ ระบุเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ระบุซ้ำอีกหนึ่งรอบต่อด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็วันเดือนปีเกิดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะการเลือกอบรมเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยขับรถประเภทไหนนะคะ การต่อใบขับขี่ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนตัวนะคะ หรือส่วนบุคคลของเราเนี่ยระยะเวลาในการอบรมก็คือหนึ่งชั่วโมงนะคะ แถบสีส้มอันนี้นะคะ ขั้นตอนก็จะเหมือนกันนะคะ ก็คือมีการทดสอบก่อนอบรม มีการอบรม แล้วก็มีการทดสอบหลังอบรม แล้วก็มีผลการอบรมนะคะ ส่วนแถบสีฟ้านี้เป็นใบอนุญาตขับรถขนส่งนะคะ ใช้เวลาอบรมสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็แถบสีเขียวเป็นการอนุญาตขับรถสาธารณะนะคะ ใช้เวลาสามชั่วโมง และแถบสุดท้ายคือแถบสีเทานะคะ ก็สำหรับใบขับขี่นะคะ ส่วนบุคคลนะคะ ที่ขาดต่ออายุเกินหนึ่งปีนะคะ ก็อบรมสองชั่วโมงนะคะ เราจะมาทำอันแรกนะคะ เป็นอันเบสิกที่ทุกคนนะคะ น่าจะต้องต่อ ลำดับแรกนะคะ ก็เข้าไปที่แบบทดสอบก่อนอบรมค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เราจะเจอข้อสอบสามข้อนะคะ ในข้อสอบแบบทดสอบก่อนอบรมเนี่ยนะคะ เราจะทำถูกหรือผิดนะคะ ก็จะไม่มี ปัญหาใดๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลนะคะ ก็คือแบบทดสอบหลังอบรมนะคะ อันนี้เราก็สามารถอ่านแล้วก็ตอบได้ตามความรู้ที่เรามีเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปใช้ความรู้อีกครั้งหนึ่งคือใช้ความรู้ในตอนอบรมแล้วนะคะ ไปตอบแบบทดสอบหลังอบรมนั่นเองค่ะ ก็สามารถส่งข้อสอบได้เลย ก็นั่งฟังไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นการอบรมนะคะ เกี่ยวกับ ระเบียบนะคะ ต่างๆที่เราต้องใช้ในส่วนของการ ขับขี่รถนะคะ บนท้องถนนนะคะ ตามกฎจราจร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับ
ท่านผ่านการอบรมแล้วนะคะ ก็กรุณาบันทึกภาพนะคะ capture ภาพนะคะ การอบรมไว้เป็นหลักฐานในการต่อใบขับขี่ได้เลยค่ะ นะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้กับเรานะคะ ขึ้นบัตรประชาชนเรียบร้อยนะคะ ว่าเราผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ง่ายๆสำหรับการต่อใบขับขี่